คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันพุธนะครับ ที่ 27 นะครับผมกันยายนพ.ศ. 2566 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปรูปธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสัง พุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชา จรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันพุธที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก็ขอบคุณบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาล ให้เลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธ ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับผมสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับสำหรับ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ